สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพ่อเลี้ยงสรพัฒน์นะครับ วันนี้นะครับเราจะพามาดูที่ดินสวยๆนะครับ แปลงงามๆนะครับ ที่เราได้จัดสรรที่ดินนะครับ หรือว่าแบ่งสรรปันส่วนให้เพื่อนๆได้จับต้องได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนเลี่ยงเมืองนะครับ เส้น สองสองเจ็ดห้า นะครับ ก็ห่างจากสี่แยกเทศบาลหรือห่างจากเทศบาล สี่ นาทีนะครับ สองโลกว่านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ จากเนี้ยนะครับเดี๋ยวเราจะวัดให้เพื่อนๆนะจากถนนดำนะครับ เราจะใช้แอปพลิเคชันจับนะครับว่าระยะทางเท่าไหร่นะฮะตามมาเลยครับเอาละครับเพื่อนๆนี่ฮะที่นะครับที่แปลงงามที่เราได้จัดล็อกให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้มาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันนะครับ อ่าเมื่อตรงนี้นะฮะเราจับมาจนถึงถนนนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ เราทำเป็นถนนเข้านะครับ กว้างห้าเมตรนะครับนี่ฮะจะเห็นธงสองหลักนี้นะครับ จากปากทางมาถึงถนนตรงนี้เข้าไปนี่นะครับ ก็อ่าหนึ่งร้อยเมตรพอดีนะครับหนึ่งร้อยเมตรพอดีนะเราแบ่งเป็นแปดแปลงนะครับ แบ่งเป็นแปดแปลงแปดล็อกนะครับ ส่วนถนนนะครับ ถนนนี้เป็นถนนสาธารณะนะครับอ่าความกว้างอยู่ที่ห้าเมตรเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะถมที่ให้นะครับ เราจะถมที่ให้นะฮะเราจะถมที่ให้เดี๋ยวจะบอกราคาพิเศษ ราคาที่นี่นะครับ เราขายสองแปลงหน้า แปลงนี้มีคนจองแล้วนะครับ แปลงหน้าติดถนนนะครับ ติดถนนสองทางนะครับ เป็นมุมนะครับ เราขายที่สามแสนห้านะครับ แล้วก็ล็อกถัดไป ล็อกถัดไป ล็อกในอีกหกล็อกนะครับ เราจะขายอยู่ที่ล็อกละสามแสนนะครับ เราขายที่ล็อกละสามแสนส่วนล็อกนี้เขาจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ได้จองวันนี้นะฮะ จองก่อนที่จะถมนะครับ จองโดยจ่ายครึ่งหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก่อนที่จะถมที่ ก่อนที่จะมีรั้ว ก่อนที่จะปรับให้สวยงามนะครับ แปลงหน้านะครับ แปลงหน้าเนี่ยจ่ายที่สามแสนสามนะครับ แปลงหน้าจ่ายที่สามแสนสามลดทันทีนะครับ แปลงละ สองหมื่น บาท ส่วนแปลงด้านในนะครับ แปลงด้านในอีกหกแปลงนะครับ เราจะขายที่ สองแสนแปด นะฮะ ลดนะครับจาก สามแสน ลดแปลงละ สองหมื่น บาท เช่นเดียวกันนะครับ ย้ำนะครับสำหรับคนที่เป็นเจ้าของที่นี่นะครับ เหลือแค่เจ็ดครอบครัวเท่านั้น เจ็ดท่านเท่านั้นนะครับ หน้าจอนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่ามันจะมี เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า เอ หก เอ เจ็ด เอ แปด นะครับ แล้วขนาดนะครับความกว้างของถนนนะครับ ความความกว้างของพื้นที่แล้วก็ความลึกความยาวจะจะขึ้นโชว์เพื่อนๆให้ได้ชมตรงนั้นนะครับ ห่างจากกรมที่ดินนะครับสามนาทีนะครับ ห่างจากอำเภอนะครับเจ็ดนาทีนะครับสองนาทีก็ถึงที่กรมที่ดินเลย โรงเรียนนิยมศิลป์นะครับเก้านาทีเท่านั้นเอง ที่บิ๊กซีก็สิบเอ็ดนาทีเท่านั้นเอง ตลาดสดนะครับ ที่นี่อุดมสมบูรณ์มากนะครับ สามารถเดินทางไปง่าย ๆนะครับ หก นาทีก็ถึงแล้วนะครับ ใกล้มากนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดีนะครับ ถือว่า ฮวงจุ้ยดีมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อกับนายหน้าหรือตัวแทน ใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ